การเข้า fret คือเนียนกิ๊บ ผมว่าเต้เต้ลองเปลี่ยนใจจาก Fender มาเล่น Paul Reed ดีกว่า เสียง clean เพราะนะ เธอเดินมาหาทำหน้าเศร้า เธอบอกว่าเรา นี่กีตาร์เจ็ตนะฮะ เป็นแบรนด์ของ Music Collection การทำคอดีมาก จะให้ดูว่าการเข้า
ฮะ
fret คือเนียนกิ๊บ
ครับ
นี่การลูบด้วยด้วย โอ้โห ไม่มีติดไม่มีคม้
โอ ยกีตาร์เจ็ตดูราคานะครับ
หมื่น
หมื่นสามพันหกร้อยบาท
โอ้โห ได้งานแบบนี้ ลูกบิดล็อกสาย เป็นไง
อือหือ
ดูสีดู frame ก่อนโอ้โห
โอ้โหไล่เฟรม
แล้วคอเล่นง่ายมาก ลองจับดู โอ้โห
โอ้ยคอเผาเล่นง่าย
คอเผาด้วย นี่
เออดีดี
ดีมาก radius น่าจะแบนหน่อยนะ ตัวนี้ใช่ไหมแบนหน่อยนะ ประมาณเท่าไหร่ฮะสิบสี่นะ โอ้โหตั้งเตี้ยได้เลยแน่นอนนะเป็นฮัมฮัมด้วย
โอ้ พี่แพทจะลองเสียงไหมครับ
ลองได้ไหม
อ่าพนักงาน
โอ้โห
อ่าโอเคนะฮะกีตาร์เจ็ตนะฮะพี่
อ่ะ มี pick สำหรับกีตาร์ไฟฟ้าไหม
อันนี้ผมผมมีแต่โป่ง
โอ้อ่อนเหลือเกิน นี่นี่นี่เขามีให้ยืมเห็นไหม โอ้ยเป็นไงดุดัน
โอ้โหเจ็ตกีตาร์นะครับแบบออกแนวเจ็ตแบบพุ่งทะยานจริงๆ
เป็นไง นี่ เครื่องบินเจ็ต <laughs> ดีก็ยิ้มเอา เออนี่รีวิวรีวิวสวยงามสวยงามนะตัวนี้นะเดี๋ยวให้ทางร้านแนะนำรุ่นไหนอ่า
โอ้โห
PRS อ่า
ตัวนี้ก็ได้สีส้ม
อ๋อตัวนี้รุ่นใหม่อุ้ยตัวนี้แบบมาแรงเลย
เอารุ่นใหม่ดูปิกอัพดิ
อ่า
เอ็น เอฟ สาม เนี่ยเอส
ใช่ใช่
อี เอ็นเอฟ
เออ
สาม
โหสีส้ม
คือคือตัวนี้ทีเด็ดตัวปิกอัพนะครับทุกคนดูตัวปิกอัพนี่มันจะแบบกึ่งกึ่งเป็น
ใช่ นี่นี่นี่
single coil แล้วก็เป็น humbucker ไปด้วยนะครับคือเหมือนกับเป็น
อืม
humbucker อะคู่แต่ว่าอยู่ในสไตล์ของ single coil นะครับเฉพาะตัวมากๆนะครับตัวนี้
อืม
พี่ครับไอ้ปิกอัพเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ปิกอัพสองชั้นข้างใน
สองชั้น
ซึ่งจะเป็นแต่ไม่จีนะเป็นเฉพาะทางของลิขสิทธิ์ของทาง PRS เลย
เฮ้ยเสียงดี
เนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้กำลังมาแรงเลยนะตอนนี้คือเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของปี
เฮ้ยเสียงดีจริงเฮ้ย
สองพันยี่สิบสี่ เออเข้าปีนี้เลยใช่ไหมครับพี่
คีนพอนะ
ใช่ครับเพิ่งมาเมื่อเมื่อเมื่อสองสามเดือนเอง
อ่า
เสียง clean เพราะนะ แล้วก็เสียงดูนิ่งด้วยนะเออ
อือหือ
ดูนิ่งด้วย ให้เต้ลองบ้างให้เต้ลองแบบอ่าเดี๋ยว high gain บ้างดีกว่า high gain
อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับผม
เสียงนิ่งดีนะตัวนี้เสียงนิ่งดีแล้วก็ดูมีเนื้อมีหนังนะ โอ้โห tapping โอ้โห เหนียวเหนียว เป็นไง เหนียวข้น
เออ
เฮ้ยเต้เต้ผมว่าเต้เต้ลองเปลี่ยนใจจาก Fender
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเล่น Paul Reed ดีกว่าผมว่านะ
เดี๋ยวขอขอเสียง
มีความเป็นลูกผสมระหว่าง single coil กับ humbucking ถูกไหม
แต่ถ้าเกิดตัดตรงนี้ตรงนี้จะจะเล่นได้กว้างขึ้นอีก
อ่าใช่ครับ
อ๋อคือเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
อืม แต่นี้ก็ดีเลยนะเนี่ย
แต่รุ่นนี้ดี
รุ่นนี้ดีเลยอ่ะ
อันนี้มันมีหลายสีนี่พี่
ครับหลายสีเลย
อันนี้อันนี้คอเขาจะแบบแบบเดียวกันเลยใช่ไหม
นี่
อ่าแบบเดียวกันแต่อันนี้เป็น
ครับอ๋อ
Swarm Ash
Swarm Ash นะครับทุกคน
เสียงก็จะแน่นขึ้นจะตัดได้นะเป็นซาแบบ
โอ้นี่
Tele ได้
โอ้นี่สามหมื่นแปดนี่
สองหมื่นเก้า
สมการอ๋อใกล้ๆกันครับอันนี้สามหมื่นแปด
ผมไม่ใกล้โอ้เกือบหมื่นเหมือนกันนะ
ไม่ใช่ครับอันนี้สามหมื่นแปดร้อยครับ
เออ อ๋อแปดร้อยเหรอ
แปดร้อยครับใกล้ๆกันเลยเปิ้ล Orange
อ๋อเหรอแต่ผมว่ารุ่นนี้สีสวยเยอะ นี่ลองเต้ลองมองเนี่ยมีเทาๆมีอันเนี้ย
อืม
blue metallic มีสี
ใช่ใช่
อืม
ขาวโอ้สวย
โอ้ครับเดี๋ยวลองตัวนี้พี่เอาเอาแนะนำ
นะ อ่าอยากลองใช่ไหมอยากลองใช่ไหมโอเคอ่ะ
อ่าพี่แพทลองตัวนี้ ลองลอง clean
อ่า
ตัวนี้เสียงก็จะพุ่งพุ่ง
เดี๋ยวคืนตัวนี้พี่ก็ก่อนนะเดี๋ยวทำร่วง เธอเดินมาหาทำหน้าเศร้าเธอบอกว่าเราเข้ากันไม่ได้เธอบอกว่าฉันดีเกินไปสำหรับเธอ โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงมาเลย
เดี๋ยวรอรอ
อืม
อ๋อ
ฟังอย่างนี้นะฟังอย่างนี้นะปิกอัพแรงมากเลยขนาดอยู่ในโหมด clean นะ อ่านี่มาแล้ว single coil เห็นไหม
อ่า
ถ้าไว้ตรงกลางก็จะเป็นเหมือนซาว Tele อะ ซาวออกสองตัวอย่างเงี้ย
ก็คือ อ๋อผสมสอง
ใช่เป็น Tele
เดี๋ยวพี่แพทลองดูครับ
เราไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรให้เต้เต้ลอง ลองลองได้ไหมผมว่าได้นี่สะใจแน่นอน
อ่ะลองไลฟ์ดูครับ
ลองได้นี่ผมว่าสะใจแน่นอน อ่าโซโล่นะ solo lead นะ lead นะ
เออ
เออเป็นไง
ดูพุ่งดีนะ
พุ่งไหม
ด้วยไม้ด้วยเป็นแอดด้วยอะ มันดูแบบมันดูพุ่งแล้วมันมีพลังเดียวพอลองกับเสียงแตกอะ
อ่า อ่า
ใช่เลยอะ
สองรุ่นเนี้ยเอา
แตกต่างกันครับ
แตกต่างใช่ไหม
ตัวนี้มันกินกับเสียงแตกได้ดีมากมากเลยอะ
เพราะมันแรง
เออมันกินกับเสียงแตกมากเลย
มันแรงมากมันแน่นมันแรงแน่นได้มาลองกีตาร์หลายๆรุ่นโดยเฉพาะแบรนด์ PRS เนี่ยที่คุณภาพดีมาก
โห โหนกสวยมาก
เออ นี่
อาบาโลน
ถ้าเตเต้เข้าสายเลี้ยงนกนะเขาบอกออกไม่ได้
อ่า เฮ้ย
จริงๆสายเลี้ยงนกเนี่ยถ้าเข้าไปอาจจะเป็นอีกทางเลือกนอกจาก Fender นะเต้เต้นะ
ครับครับครับ
เออเห็นว่ากำลังมองหากีตาร์ตัวที่สองอยู่
อ่าครับครับ
ในการเอามาใช้งานคอนเสิร์ตอยู่
ใช่ครับเพราะตัวนั้นแบบอยากอยากจะพักแล้วไงตัวนั้นเริ่มหนักแล้วข้างหลังคือ Fender ของผมมันมีลายเซ็นพี่แหลมมอริสัน
อ๋อเหรอ
อ่ามีลายเซ็นพี่แหลมมอริสันอ่าพี่หมูคาไลพี่เล็กคาราบาวไปบ้านพี่แหลมวันเกิดพี่แหลมครับปีสองพันยี่สิบมั้งถ้าจำไม่ผิดแถวๆประมาณ
นานยังเซ็นกันไว้นานยัง เหรอ อ๋อก็สี่ปีที่แล้ว
ใช่ แล้วตอนนี้ลายเซ็นพี่เล็กคาราบาวอะลอกแล้ว <laughs> แล้วผมกลัวลายเซ็นพี่แหลมจะลอกไงครับผม
เอ อ ก็เป็นอีก choice หนึ่งสำหรับเต้เต้แล้วกัน
อ่าครับครับ
เรียกว่าวันนี้มาคอนเสิร์ตเชียงใหม่ใช่ไหมแล้วก็ก่อนกลับกรุงเทพปิดทริปด้วยร้านขายเครื่องดนตรีคือ Music Collection ที่เซ็นทรัลเนี่ย
ครับผม
ถือว่าสมบูรณ์แบบ
อ่าสมบูรณ์แบบครับ
อ่าแล้วเราก็จะกลับไปกรุงเทพกันแล้วหลังจากนี้
อ่าเดี๋ยวจะกลับไปกรุงเทพกันแล้วครับ
ได้ครับ